ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกัง สาวหมอลำสิพามวน
เซอร์ไพรส์มากวันนี้ต้องบอกว่ามาเจอ น้องหลิวอาจารยา แล้วก็พี่เปิ้ลสกายพาร์ทนะคะ ซึ่งปกติเขาร้องเพลง featuring คู่กันอยู่แล้วสองคนนี้ ซึ่งแล้ววันนี้เพลงที่เขาร้องเนี่ย เขาเลือกเพลงที่ยากมากของแตน คือโคตรเร็วในดวงใจแล้วก็ไงง่อง
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ
แล้วน้องหลิวเนี่ยเขาเป็นชาวเหนือ อู้เหนือกะ แล้ววันนี้ภาษาอีสานเขาเอ้ยเฮ้ยน้องหลิวร้องอีสานแล้วแบบแล้วเต้นแบบสะบัดมากคือแบบมีความรู้สึกว่าโอ้โหน้องหลิว คือปกติเราก็จะเห็นเขาเป็นแบบเจ้าแม่ขาแดนอยู่แล้วใช่ปะแต่วันนี้แดนหนักกว่าเดิม มาแบบโอ้อีกนิดเดียวจะล็อกแล้วอะ <laughs> คือแบบน้องหลิวทำได้ดีมาก
หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไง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 งองเฮ้
โชว์ของน้องหลิวโอ้โหอลังการครับผมเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาซ้อมอ่ะ โอ้โหเต็มมากบอกเบาได้เบาน้องเอ้ยเบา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 ให้พี่หน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเห็นโชว์โอ้โหจะไหวไหมเนี่ยเราจะไหววะเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบเลนกว้างร้องเพลงแข็งแรงมากครับผมแข็งแรงมากคือทั้งร้องทั้งเต้นทั้งอะไรเงี้ยทีแรกกะจะเอาเพลงเร็วมาแข่งกับเขาอะแต่กลัวเต้นเขาเต้นสู้ผมไม่ได้ก็เลยผมก็เลยเอาเพลงช้ามาอะไรเงี้ย
ผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมากมวน เฮ้ มา
หลิวคือมันมาก พี่ดูแล้วพี่หิวเหล้าขาวมาก
พี่เปิ้ลสกายพาร์ทนี่คือ เขาแบบ โอ้โหเขาหนักแน่นนะ เพลงช้าหนักหน่วง
จบแล้วนานแล้ว ที่ฉันยังตั้งใจจำ ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำจะทำฉันใจสลาย
เปลี่ยนเพลงจนเราจำไม่ได้เลยอ่ะวินี่เพลงเราเหรอ การ arrange เพลงใหม่จนแบบอุ้ยเราจำไม่ได้อ่ะ
เรื่องดีๆก็ยังพอมี จำ เรื่องระยำไม่จำก็เยอะ
ก็มีหวั่นๆครับหวั่นๆด้วยตัวผมเองด้วยตัวเพลงด้วยแล้วกระทั่งหลิวน้องหลิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โคตรเร็วในดวงใจเนี่ยเป็นทางเพลงพี่เปิ้ลเลยหรือว่าพี่เปิ้ลเขาเลือกเพลงถูกต้องแล้วสำหรับตัวเขา เราก็เลยงัดไง่ง่องขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเอาเพลงช้ามาสู้กับเขาได้แน่นอน
ก็หวังว่าเธอจะมีชีวิตอยู่อีกนาน
ถึงอารมณ์มากกว่า
ถึงอารมณ์มากกว่าใคร
มากกว่าตั๊กแตน
เหรอ
เพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยเขาเป็นเพลงแบบต่อว่าเฉยๆไอ้นี่มันด่าส่งเลย
ใช่
เทปนี้นะ
ค่ะ
พวกเรานะครับผมเปิ้ลสกายพาร์ทและก็น้องหลิววชิราจาก Music D Entertainment นะฮะ
เป็นค่ายเดียวกัน
ค่ายเดียวกัน
แต่เรา
เป็นพี่เป็นน้องกันแต่ว่าวันนี้จะดูซิว่า พี่ จะกระแทกไหลน้อง หรือน้องจะกระแทกไหลพี่ นะครับ
มันจะฟาดฟันกันแค่ไหน
ขนาดไหนเดี๋ยวไป
ต้องติดตามนะ
ต้องติดตาม
ในรายการกิ๊กดู
คือเทปนี้มันมากสนุกมากแล้วก็เป็นอะไรที่เหนื่อยใจมากเหมือนกันเหนื่อยใจกรรมการนะไม่ใช่เหนื่อยใจเรา
ใช่ค่ะ ใช่ไหมกรรมการต้องเหนื่อยใจ
ใช่ เจอคนเก่งอย่างเราสองคนไง
ถูกต้องต้องดูแล้วล่ะค่ะนะคะกับกิ๊กดูสงครามเพลง
เงินล้านครับผม
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลว ในดวงใจ